ดวงรายเดือนตามปีนักษัตร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 คนเกิดปีชวด การงาน จะเกิดปัญหา มีศัตรูคู่แข่ง มีคนคิดร้าย มีเรื่องกดดัน หรือกำลังคิดอยากจะออกจากงาน เปลี่ยนงานใหม่ในช่วงนี้ จะมีความผิดพลาดเสียหายเกี่ยวกับงานได้ ภาระความเหน็ดเหนื่อย ทำงานหนักมากเกินไป สุขภาพร่างกายทรุดโทรมย่ำแย่ ดวงเกี่ยวกับการงานของคุณในช่วงนี้ไม่ดีค่ะ การเงิน มีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้เงินมาก เสียเงิน เก็บเงินไม่อยู่ ถ้าทำธุรกรรมทางด้านการเงิน หรือรับผิดชอบทางด้านการเงิน มีโอกาสเสี่ยงที่จะผิดพลาดเสียหาย ต้องระวังให้มาก การลงทุนหรือการทำธุรกิจ มีโอกาสเสี่ยงที่จะเสียหาย หรือไม่ได้กำไรตามที่ตั้งใจไว้ ในช่วงนี้ไม่ควรไว้ใจใคร จะเกิดความขัดแย้ง เพราะปัญหาทางด้านการเงินได้ ความรัก คุณจะได้รับความดูแลเอาใจใส่ ความอบอุ่นจากครอบครัวมากขึ้น คนที่รักกันมานานๆ ยังไม่ได้แต่งงานกัน มีโอกาสจะได้จัดงานวิวาห์ หรือคุณและคู่ของคุณกำลังจะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศ ดวงความรักอยู่ในช่วงขาขึ้น คุณจะมีความสุข มีความอบอุ่น กับคู่ครองคนรักมากขึ้นค่ะ สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีปัญหา แต่ขอให้ระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นไว้ด้วยนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีชวดในเดือนนี้ คุณควรทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ หรือเครื่องมือแพทย์ ให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก หรือทำบุญกับคนป่วย คนพิการยากไร้อนาถา ทำบุญค่ายานพาหนะ ก็จะช่วยเสริมดวงได้ค่ะ คนเกิดปีฉลู การงาน คุณจะได้รับความก้าวหน้า งานใหม่โครงการใหม่จะประสบผลที่ดี คุณกำลังจะมีโชคจากลูกน้องบริวาร หรือเด็กๆ ลูกหลาน ผู้ใหญ่เจ้านาย ให้การช่วยเหลือสนับสนุน ให้มีโอกาสเติบโตทางด้านหน้าที่การงาน มีความสุขในการทำงานกับเพื่อนร่วมงาน และเจ้านายมากขึ้นกว่าเก่า หน้าที่การงานในช่วงนี้ ดวงกำลังดี จะทำอะไรก็แล้วแต่ จะสำเร็จสมหวังเป็นส่วนมากค่ะ การเงิน ในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จที่ดีในด้านการเงิน ได้เงิน ได้งาน ได้สิ่งที่ดีๆ มีโชคลาภแบบไม่คาดคิด การเงินมีความราบรื่น คล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสที่จะได้เงินจากการเสี่ยงโชค โชคจากเด็กๆ ลูกหลาน บริวาร ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากผู้ใหญ่ การทำธุรกิจหรือการลงทุนจะได้ผลกำไรที่ดีค่ะ ความรัก ให้ระวังจะมีปัญหาเกิดความขัดแย้ง ไม่ลงรอย เป็นช่วงรอยต่อที่มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายกับสถาบันครอบครัว ถ้ามีปัญหาไม่เข้าใจกัน ควรปรึกษาพ่อแม่ ผู้ใหญ่ เพราะจะได้รับการช่วยเหลือจากท่าน ให้ปรับความเข้าใจกัน หรือลงเอยกันได้ดี ดวงความรักในช่วงนี้ไม่ดี จะทำอะไร อย่าตัดสินใจด้วยความใจร้อนนะคะ สุขภาพ ระวังจะเจ็บป่วยมีปัญหา โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับความเครียด ความกดดัน โรคหัวใจ และสายตาไม่ดีค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีฉลูในเดือนนี้ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการทำหนังสือสวดมนต์ หนังสือธรรมะ บริจาคหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียงค่ะ คนเกิดปีขาล การงาน ให้ระวังจะเกิดปัญหาความยุ่งยากวุ่นวายปวดหัว มีคนคิดร้าย ไม่หวังดี หรือคอยเลื่อยขาเก้าอี้ ในช่วงนี้การเงินจะมีอุปสรรคมากเป็นพิเศษ ไม่ควรไว้ใจใคร และให้ระวังจะผิดพลาด มีปัญหาต่อหน้าที่การงาน ถูกโกง ถูกแย่งผลงาน หากทำทุจริตในช่วงนี้จะเกิดผลเสียหาย มีการออกจากงานเป็นต้นค่ะ การเงิน มีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายมาก ทรัพย์สินข้าวของเสียหาย หรือมีปัญหาจากการลงทุน การทำธุรกิจ แต่ช่วงนี้ภาวะทางด้านการเงินไม่ดี ขาดสภาพคล่อง ไม่ควรไปค้ำประกัน หรือเซ็นรับรองให้ใคร งดเว้นการทำธุรกรรมทางด้านการเงินกับคนอื่น เพราะจะถูกโกงได้ค่ะ ความรัก ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นความรักแบบเศร้าๆ มีปัญหา มีความขัดแย้ง ไม่ค่อยเรียบร้อยลงตัว หรือสุขภาพของตัวเองและคนรักจะเจ็บป่วย มีเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องเครียด เรื่องกดดันได้บ่อยๆ ดวงความรักในช่วงนี้ต้องระวัง จะแก้ปัญหาด้วยความเครียด หรือเอาเรื่องเก่าๆมาทะเลาะกัน สุขภาพ ให้ระวังจะเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บเดิมๆ ปัญหาที่เกิดจากภาระหน้าที่การงานที่หนักเกินไปและพักผ่อนน้อย เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีขาลในเดือนนี้ ให้ทำบุญกับคนชราหรือคนสูงอายุ บริจาคข้าวสารอาหารแห้ง ดูแลพ่อแม่ผู้ใหญ่ คนในตระกูลให้มีความสุข คนเกิดปีเถาะ การงานจะมีปัญหาหรือเกิดเรื่องขัดแย้งในองค์กร ให้ระวังความผิดพลาด ความเสียหาย เพราะอารมณ์ ความใจร้อน และไม่ควรทำการทุจริตต่างๆ เพราะจะถูกจับได้ หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตาบ่อยๆ เพราะในช่วงนี้มีคนคิดร้าย หรือไม่ประสงค์ดี ปัญหาต่างๆมีเรื่องทุกข์ใจ ถูกใส่ร้าย ใส่ความ เป็นช่วงจังหวะที่ดวงเกี่ยวกับการงานไม่ดีค่ะ การเงิน คุณไม่ควรไว้ใจใคร เพราะจะมีปัญหาเกิดความเสียหาย คนในบ้านในตระกูลนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ เพื่อนฝูงสังคม เบียดเบียนพึ่งพาอาศัย หรือมีเรื่องมาทำให้เกิดความร้อนอกร้อนใจ การเงินไม่ดี มีโอกาสเสี่ยงที่จะขาดสภาพคล่อง ควรระวังหรือวางแผนในการใช้จ่ายเงินให้ดีค่ะ ความรัก ในช่วงนี้จะมีปัญหาหรือเกิดเรื่องวุ่นวายในครอบครัวได้บ่อยๆ ระวังสุขภาพของทั้งตัวเองและคู่ครองคนรักจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ความเครียด ความกดดันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีเรื่องวุ่นวายในครอบครัวได้ ในช่วงนี้มีโอกาสจะเดินทางไกลบ่อย จึงทำให้ห่างเหินจากคนรัก สุขภาพ ให้ระวังจะเจ็บป่วย มีปัญหา โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับความเครียด และการทำงานหนักมากเกินไปค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีเถาะในเดือนนี้ บริจาคน้ำดื่ม ข้าวสารอาหารแห้ง เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม หรือทำบุญแก่คนแก่คนชราค่ะ คนเกิดปีมะโรง การงาน ให้ระวังจะมีปัญหากับเจ้านาย ผู้ใหญ่ หรือมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ในช่วงนี้องค์กรของคุณไม่ค่อยดี มีเรื่องกดดัน มีเรื่องอึดอัดใจในการทำงาน ระวังอย่าไว้ใจใคร เพราะจะทำให้เดือดร้อน ในช่วงนี้การงานอาจจะมีผลเสีย ควรใส่ใจและทำงานให้รอบคอบถี่ถ้วนมากขึ้น ดวงการงานจะมีปัญหาให้ทำบุญบ่อยๆค่ะ การเงิน คุณจะได้รับการเกื้อกูล สนับสนุนจากมิตรสหาย มีโอกาสที่จะได้ช่องทางผลประโยชน์รายได้เข้ามามากขึ้น หากมีปัญหาทางด้านการเงิน บริวารคนรอบข้างจะช่วยเหลือให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหานี้ไปได้ การเงินของคุณจะเริ่มคล่องตัวมากขึ้น ได้เงินดีขึ้น ความรัก คุณอยู่ในช่วงที่มีความสุข แฮปปี้ สมหวัง คุณจะมีโชค หรือได้ลาภจากเพศตรงข้าม คู่ครองคนรักประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คนที่มีปัญหาก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้ ส่วนคนที่คบหากันมานานๆ มีโอกาสที่จะตกลงแต่งงานกันในเร็วๆนี้ สุขภาพ ช่วงนี้ระวังจะมีเรื่องเจ็บป่วยของตัวเอง หรือญาติพี่น้องในบ้านของคู่ครองและคนรักค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีมะโรงในเดือนนี้ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา เช่น บริจาคหนังสือ ตำราเรียน เสื้อผ้าเด็กนักเรียน ทุนการศึกษาให้แก่เด็กผู้ยากไร้ สมุดดินสอ และปากกาค่ะ คนเกิดปีมะเส็ง การงาน จะมีปัญหาอารมณ์ร้อน ใจคอหงุดหงิด คิดอยากจะเปลี่ยนแปลง หรือออกจากงาน ให้ระวังจะมีปัญหากับเจ้านาย หรือเพื่อนร่วมงาน เกิดการผิดพลาดในหน้าที่การงาน การงานไว้ใจคนอื่นไม่ได้ ระวังจะเดือดร้อน มีเรื่องเสียหาย เกิดเรื่องวุ่นวาย ให้ระวัง ใส่ใจและทำงานให้รอบคอบ ไม่กระทำสิ่งที่ผิดต่อกฎขององค์กรและกฎหมาย การเงิน การเงินของคุณอยู่ในตำแหน่งที่ดี คุณจะได้โชคได้ลาภจากบ้านที่อยู่อาศัย เด็กที่บ้าน เลขที่รถ ผู้ใหญ่เจ้านาย ให้การช่วยเหลือสนับสนุน การงานการต่อสู้ของคุณจะประสบความสำเร็จ ได้เงินที่ดี การลงทุนมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโต หรือมีโชคลาภอย่างไม่คาดคิด ในช่วงนี้ ดาวการเงินของคุณกำลังอยู่ในช่วงที่ดีค่ะ ความรัก คุณจะได้รับความอบอุ่น ความดูแลเอาใจใส่ในครอบครัว คนรักมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม คนที่แต่งงานกันมาแล้วจะมีบุตร หรือได้สมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัว คนที่รักกันมานานๆ มีโอกาสจะได้แต่งงาน หรือมีงานพิธีมงคล ความรักของคุณในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี หากมีปัญหาก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้ สุขภาพ ให้ระวังความเจ็บไข้ได้ป่วย การพักผ่อนน้อย การโหมงานหนัก ให้ระวังกระดูก กล้ามเนื้อ และเส้นเอ็นไว้ด้วยค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีมะเส็งในเดือนนี้ บริจาคเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม อาหาร ทำบุญกับคนป่วยคนพิการขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Wow Story ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ